โอ้ทุกคนเท่มากสุดไปใช่ไหมคะฮวยคาเฟ่โอเคค่ะ
หวยค่ะ ใช่ หวยนี่คือชื่อคุณตาค่ะชื่อตา
ชื่อคุณตา
ใช่ ชื่อเจ้าของบ้านอ่ะ
อ๋อแบบที่เป็นแบบดีไซน์อย่างนั้นคือ
อันนี้เกาหัวนี่คือก็ เข้ากับเรือด้วยค่ะ
อ๋อ
ถ้าเขียนธรรมดาก็จะดูเรียบๆไปก็เลย
ให้เข้าคอนเซปต์
นิดนึง
โอ้ยเจ๋งอ่ะ โอ้สวยมาก กว่าจะได้แบบนี้อ่ะ เนี่ย นี่เดี๋ยวขอชิมนิดนึง ไม่หวานจนเกินไปนะคะ นี่จะเป็น มิตรรักนักชิมแล้วอ่ะฉันจะเป็นมิตรรักนักชิมแล้วโอ้สวัสดีค่ะทุกคนซันเลิฟนะคะ Sunloveofficial นะคะ มาถึงแล้วนะคะ เป็น ตึก ที่บิวมาแล้วแบบตอนแรกซันดูในรูปแล้วคือแบบรู้เลยว่า ไม่ใช่ ง่ายๆนะคะ <laughs> นี่มาดูอันนี้เลยทุกคน คือการแบบ มันคือต้องพอดีจริงๆอ่ะ เนี่ยดูดี ต้องให้ได้แบบ เข้าใจปะ แล้วสวยมากนะทุกคนฉันชอบมากนะคะ และที่สำคัญคืออยู่ที่ ชัยนาทนะคะ อันนี้ร้านชื่อว่าฮวยคาเฟ่นะคะ ร้านแบบน่ารักมากนะคะ แบบอยู่ในบ้านแบบนี้เลย น่ารักมากนะคะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันค่ะ น่ารัก นี่ชอบ อุ้ยน่ารัก สวัสดีค่ะ ขอถ่ายหน่อยนะคะ น่ารักมากเลย อุ้ยอันนี้โคมไฟสวยขนาดนี้เท่มากแบบโก้มากเลยค่ะ
สวยมาก จ้ะ หลักๆน้องชายเป็นคนทำจ้ะน้องชายเป็นคนทำเขาเป็นคนออกแบบแล้วก็คุยกับช่างว่าเอาอะไรต่ออะไรอะไรเงี้ย
อ๋อ โอ
หน้าต่างต่อป้ระตูอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
นานไหมคะกว่าจะเสร็จ
ประมาณปีหนึ่งค่ะ
1 ปี
รวมของด้วยแล้วก็ค่อยๆทำไปด้วยจ้ะ
อ๋อ 1 ปี
ประมาณปี
โอ้โห ชอบมาก โอ้ทุกคน โอ้โห พี่มันเจ๋งมากเลยอะ เท่มากสุด อันนี้เปิดได้กี่เดือนแล้วคะ
ประมาณเดือนกว่า
เดือนกว่าๆผมพี่แอมก็เท่มากเหมือนกันดู
ๆขอบคุณค่ะ
เอาฟิตเจ้าของร้านนะคะ เท่มากนะคะ นี่ อ่ะเดี๋ยวก่อน ไม่ได้โฟกัสกาแฟเลยหนู ดูร้านโทษที
ใช่ไหมคะ
หนูชอบฮวยคาเฟ่โอเคค่ะ
ใช่ หวยนี่คือชื่อคุณตาค่ะชื่อตา
ชื่อคุณตา
ใช่ชื่อเจ้าของบ้านอ่ะ
อ๋อ แปลว่าอะไรคะเป็น
เขาหาแม่เขาอ่ะอันนี้ฉันชอบชื่อเขาเฉยๆก็เลยเอามาตั้งค่ะ
เท่มากมันไม่เหมือนใครเลยอะ และแบบที่เป็นแบบดีไซน์อย่างนั้นคือ
ไอ้ที่เกาหัวนี่คือก็ เข้ากับเรือด้วยค่ะ
อ๋อ
ถ้าเขียนธรรมดาก็จะดูเรียบๆไปก็เลย
ให้เข้าคอนเซปต์
นิดนึง
โอ้ยเจ๋งอ่ะ เจ๋งแต่อันนี้ก็คือเป็นแบบบาร์กาแฟนะคะอ่ะ เดี๋ยวจะมาชิม
ทุกคนมาแล้วนะคะ แบบสเลิฟชอบไฟตรงนี้มากเลยอะ แต่ว่าวันนี้ไม่มีเป็นแบบกาแฟนะคะแต่แบบกินชา กับขนมปังแต่คือก็คือเลิศแล้วก็คือดี
นี่มาแล้วนะครับ
ด้านหลังจะ
เจ้มจนเข้มข้น
อะไรต่ออะไร เผื่อบางทีเราเรื่องมากบางคนเขาก็จะรำคาญกันไงใช่ไหมคะเพราะว่าแต่ละอันมันไม่ค่อยเท่ากัน
ฮะ สวยมาก กว่าจะได้แบบนี้อ่ะ เนี่ย มีใครชอบเหมือนเราปะหรือว่า <laughs> เราชอบ เออ เท่มากอ่ะ ขนมปังสังขยา ทำใหม่สดทุกวัน เดี๋ยวมาชิม นี่ เดี๋ยวขอชิมนิดนึง ไม่หวานจนเกินไปนะคะ นี่จะเป็น มิตรรักนักชิมแล้วอ่ะฉันจะเป็นมิตรรักนักชิมแล้ว โอเค มาชิมขนมปังอย่างนี้เลยปึ้ม นี่มาฮะ หอมมาก อร่อย ฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งร้านนะคะ ร้านแบบการตกแต่ง เท่คูลแล้วแบบเท่มาก นี่ โอเค เราเจอกับสเลิฟได้ใหม่ในคลิปหน้า EP หน้านะคะทุกคน